안녕 สวัสดีค่ะดีนะคะช่อง Dreamy jung channel ค่ะ ก็วันนี้นะคะดีจะมาทำจัดกระเป๋า back to school กันนั่นเองค่ะเพราะเนื่องด้วย 17 พฤษภานี้ก็คือดีจะเปิดเทอมแล้วนั่นเองอะไรก็คือเนี่ยนอนทุกซีรีส์ทั้งวันเลยแบบไม่ทำอะไรเลย เสื้อก็ยังไม่ได้รีดกระเป๋าก็ยังไม่ได้จัดก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทุกคนเปิดเทอมกันวันไหนคะก็คือน่าจะเปิดเทอมวันเดียวกันแหละเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าดีจะจัดอะไรใส่กระเป๋านักเรียนบ้างค่ะก็คือทางโรงเรียนของดีนะคะ ก็จะมีทั้งกระเป๋าเป้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครอยากแบบเอากระเป๋าผ้าเสริมไปด้วยก็เอาไปได้เช่นกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดกล่องดินสอกันก่อนเลยนั่นเองนะคะ กล่องดินสอที่เอาไปก็จะเป็นอันนี้เลย อันนี้เป็นกล่องดินสอของมูจินะคะ ซึ่งแบบดีมาก มันก็จุได้เยอะอยู่นะ ก็จะแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลังที่เราจะไปเลือกนะคะ ว่าแบบเราจะเอาไหนไปบ้างนั่นเองเนาะ อย่างแรกก็จะเอาเป็นปากกาไปนะคะ ปากกาดำแล้วก็ปากกาน้ำเงินค่ะ อันนี้เป็นขนาด 0.5 ทั้งคู่นะคะ เป็นของมูจิเช่นกัน เราก็คือเป็นสาวกมูจิไง ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นแบบหมึกแห้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาหมึกแห้งไปด้วยนั่นเอง ที่เป็นหมึกแห้งก็จะเป็น2ตัวนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่ามันเขียนดีมากแบบมันลื่นมากทุกคนก็เลยแบบชอบอันนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น liquid ค่ะ เป็น liquid น้ำด้วยเนาะ แล้วก็จะเป็น liquid tape ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นดินสอกดอันนี้นะคะ เห็นรูปทรงทุกคนก็อาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะ นี่มันดินสอธรรมดาไม่ใช่หรอ อันนี้ก็จะเป็นดินสอกดของมูจินะคะ อันนี้เป็นดินสอกด แล้วก็เป็นคัตเตอร์ไปค่ะ เผื่อเอาไว้แบบตัดอะไรอย่างนี้เนาะ จะเอาไปน้อยหน่อยเพราะว่าเอาไปเยอะกว่านี้ใส่ไม่ได้แล้วค่ะ ซึ่งถามว่ากล่องแค่นี้ใส่พอไหม มันก็พอเพราะว่าความจริงอ่ะคือเราไม่ได้ใช้เยอะใช่ป่ะ คือก่อนหน้านี้ดิมชอบใส่ปากกาเยอะมาก แล้วก็แบบไม่ได้ใช้ก็เลยแบบเอาไปที่เฉพาะที่จำเป็นนะคะส่วนอันนี้นี่จะเอาไว้ใส่ยางลบนะคะ ทุกคนก็คือมันมีขยะอยู่ด้วย ใช่ก็คือเราตัดทิ้งไว้แล้วก็ยังไม่ได้เอาไปทิ้งสักทีนะคะยางลบที่เอาไปก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นของมูจิเช่นกัน ก็จะไปประมาณนี้นะคะสำหรับกล่องดินสอนั่นเองค่ะ ลืมบอกเลยว่าปีนี้นะคะดีมขึ้นม.2 นั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องนี้ที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ ก็คือใช้มาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันก็คือจุได้เยอะก็เลยเอามาใช้ต่อนะคะ ซึ่งอันนี้ดีมได้ใส่ของไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก้มดูไม่ได้อะทุกคนมันจะทะลักออกมาแล้ว หยิบมาคร่าวๆก็จะมีพวกแบบเครโยล่านะคะ ก็จะประมาณนี้เป็นของเครโยล่านะคะ
ซึ่งจะบอกว่าก่อนหน้านี้คือดีมซื้อมาแต่มันเป็นหัวอะไรก็คือซื้อมาเยอะมากเป็นแบบ20 กว่าสีเลยคือไม่ได้ใช้เลยนะคะ
และก็จะมีเป็นพวกไฮไลท์แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป และก็จะมีเป็นปากกามูจิสำรองไว้แท่งนึงค่ะเผื่อหมดนั่นเองเนาะ จะสำรองไว้ในนั้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันใส่ได้แค่นั้นค่ะสำรองไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็ดิมย้ายคัตเตอร์มาแล้วเพราะว่ามันไม่เข้าพวกนั่นเองเนาะ คัตเตอร์ก็คือตามูนามิน่ารัก แล้วก็ขึ้นสนิมแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ ซึ่งก็คือแบบเราดันขึ้นมาใช่ปะชึบเป็นกรรไกรได้แล้ว ซึ่งจะบอกอันเดียวมันจะใช้ได้ที่ไหน ก็เลยเอาอันนี้มาอีกอันนึง อันนี้จะบอกว่าคมมากแบบใช้ตัดดีมากทุกคนแบบ เป็นกรรไกรคู่ใจแบบมันตัดดีมาก เพราะปกติเวลาที่เป็นกรรไกรพวกพกพาอย่างเงี้ย มันจะตัดได้ค่อนข้างที่จะยากนิดหน่อยแบบกว่าจะหายก็คือนานไง ซึ่งอันนี้ตัดดีมากทุกคนแนะนำ อันนี้ดิมซื้อจากห้างนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าร้านไหนนั่นเองเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกาวค่ะ เอาไว้สำรองเฉยๆเผื่อได้ใช้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับกล่องไฮไลท์นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือของยิมจะจัดไว้ในกระเป๋าผ้านะคะ เพราะว่ากระเป๋าเป้เนี่ยยิมจะเอาไว้ใส่พวกหนังสือ เพราะหนังสือค่อนข้างที่จะเยอะมากนั่นเองเนาะ ก็เป็นไม้บรรทัดค่ะ ก็จะเป็นไม้บรรทัดแบบปกติเลยนั่นเองเนาะ เพราะว่าชอบทำหายไง แล้วก็แบบอันเนี้ยมันถูกดีก็เลย ถ้าทำหายก็ค่อยซื้อใหม่เอา ต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องแว่นของดีมนั่นเอง ก็คือนี่ก็จะเป็นแว่นแบบไว้ใส่แค่ตอนเรียนละกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นแบบปกติเลย ก็คือเป็นคนที่ไม่ได้แบบพกอะไรเยอะนะคะ ส่วนก็เอาไปแบบแค่แบบตังอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือเปิดมาก็จะใส่เป็นพวกเหรียญได้นะคะ แล้วก็เป็นทิชชู่เปียกค่ะ ก็คือเอาไปพวกแบบเวลาเช็ดมือเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอาไปเผื่อ เพราะว่าคิดว่าน่าจะได้ใช้แน่ๆ ซึ่งก็คือเห็นน้าอย่างนี้ ก็คือเอาไปค่ะ ใช้หมดแน่ๆ เป็นคนใช้ทิชชู่เปียกค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าสมมติเอาไปเนาะ แล้วช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ก็ต้องเอาแมสไปนั่นเอง ก็คือแบบมันแนบไปกับหน้าซึ่งมันดีมาก มันทำให้แบบเห็นโครงหน้าเราชัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ เราก็สามารถเกี่ยวกับตรงหูกระเป๋าก็ได้ไว้ห้อยนะคะ แล้วก็จะแบบฉีดได้ง่ายอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น AirPods นั่นเองค่ะ อันนี้ดิมก็เอาไปตอนแบบระหว่างเปลี่ยนคาบไม่ก็พักเที่ยงนั่นเองเนาะ ใส่กระเป๋าเล็กนะคะ เพราะเดี๋ยวหายมันสีดำด้วยไง แล้วก็เป็น power bank กับสายชาร์จนั่นเองค่ะ อันนี้ดิมก็ไปชาร์จพวกโทรศัพท์ iPad อะไรเงี้ยเนาะ เพราะบางวันก็คือลืมชาร์จตอนกลางคืนแล้วแบบไปโรงเรียนไม่มีแบต ไปยืมเพื่อนเอาเนาะ แล้วก็จะมีเป็นแฟ้มนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านใน ก็คือมีเอกสารเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นแฟ้มนะคะ ซึ่งค่อนข้างสมบุกสมบันเลยทีเดียว ก็คือแบบเป็นรอยแบบเยอะมากไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นสมุดที่เอาไปเป็นของมูจิเช่นเดิมค่ะ เพราะว่าสาวกมูจิ ก็คือของเขามันแบบดีมาก อันนี้ก็จะเป็นลายแบบลายตาราง อันนี้เป็นแบบด้านในเป็นว่างๆเลย ตอนแรกซื้อนี้มาแล้วเป็นคนที่เวลาเขียนฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ มันจะติดห่วงเว้ย เราก็เลยซื้อแบบไม่มีห่วงมานะคะ ก็เดี๋ยวใส่ไปในนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น iPad นะคะ ซึ่งอันนี้ดีเอาไปเพราะว่าก็คือพวกแบบชีตไม่ก็เอกสารก็คือจะอยู่ในนี้ซะส่วนใหญ่นั่นเองเนาะ ก็คือเวลาครูเปิดสไลด์เราก็สามารถเอานี้มาจดในคาบได้นั่นเองเนาะ ความจริงมันมีกระเป๋าใส่ iPad ด้วยแต่ว่าหาไม่เจอนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยหาเอานั่นเองเนาะ และก็จะมีเป็นลิปมันนั่นเองนะคะ เพราะว่าดีมเป็นคนที่ปากแห้งง่ายมาก ง่ายแบบง่ายมาก ส่วนหนังสือนะคะดีมยังไม่ได้จัดให้ดูนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนยังไม่ได้ให้มานั่นเองเนาะ ซึ่งของพวกแบบน้องม.1 พี่ม.4 อะไรเงี้ยก็น่าจะได้แล้ว แต่ว่าของดีมน่าจะยังไม่ได้ น่าจะได้ตอนช่วงเปิดเทอมเลยนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการจัดกระเป๋าขึ้นม.2 ของดีมนั่นเองค่ะ ก็คือหนักมากหนักไม่ไหว ทุกคนดูแบบมันไม่ไหวแล้ว กระเป๋าก็คือไม่ไหวแล้วนะคะกระเป๋าของดิมก็จะประมาณนี้นะคะ ที่แบบจัดไปโรงเรียนนั่นเองเนาะก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย